เจ้าของบ้านสุดตกใจ เจองูจงอางยาวกว่า 3 เมตรในบ้าน เมื่อช่วงเย็นวานนี้ 4 กุมภาพันธ์ หน่วยกู้ภัยฮุก 31 โคราช จุดไทยสามัคคี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านขอความช่วยเหลือจับสัตว์เลื้อยคลานประเภทงู ที่บ้านเลขที่ 108 หมู่ที่ 6 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา จึงนำทีมอาสากู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญนำอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานรุดไปให้ความช่วยเหลือ โดยจุดเกิดเหตุพบเจ้าของบ้านบอกว่ากำลังจะเข้าไปอาบน้ำ แต่เห็นงูขนาดใหญ่นอนขดอยู่ในห้องน้ำที่อยู่ภายในตัวบ้าน จึงรีบวิ่งออกมาก่อน แล้วปิดประตูห้องน้ำเอาไว้ไม่ให้งูเลื้อยออกมา ก่อนจะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ ซึ่งเมื่ออาสากู้ภัยเปิดประตูห้องน้ำเพื่อเข้าไปตรวจสอบ ก็พบงูซ่อนอยู่ในซอกอ่างอาบน้ำ จึงใช้อุปกรณ์ไม้งามค่อยๆเขี่ยตัวออกมา ก่อนจะใช้ความชำนาญจับไปที่หัวงู และนำตัวงูออกมาภายนอกห้องน้ำ พบว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ ความยาวประมาณ 3.45 เมตร น้ำหนักประมาณ 13 กิโลกรัม อาสากู้ภัยจับใส่ถุงผ้าแล้วนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่เหมาะสม